ครับผมพบกับช่อง Profia สายบันเทิง Channel ครับผม ก็ช่วงนี้ผู้จัดการเขาแจ้งมาแล้วนะว่างานไม่มีนะเพื่อนๆ ก็ผมก็จะเดินทางกลับแหลมนะครับผม เอาตู้ไปยกลงนะครับผม แล้วก็จะไปวิ่งงานตู้แห้งนะ พอดีผมได้เพื่อนมาช่วยนะ ก็เพื่อนก็จะเป็นคน รับช่วงต่อจากผมนะครับผม ผมก็จะคอยไปกับเขาถ่ายคลิปถ่ายอะไรเงี้ยนะเพื่อนๆ ครับ เดี๋ยวเราก็ เดินทางกลับแหลมไปยกตู้ ลงแล้วก็ไปรับงานตู้แห้งต่อเลยครับผม เราก็เดินทางกลับแหลมกันนะเพื่อนๆ ช่วงนี้สนามบินเราก็เละด้วยนะ เละเละ กลับไปหาวิ่งงาน หาเงินจ่ายค่างวดก่อนนะเพื่อนนะ ว่างๆไว้คอยมาฝึกรถกันใหม่นะ
โทรศัพท์มาวัดเลยครับ เอาเอ็มร้อยข้างๆไง
นี่ไงในนี้ก็มี
อันนี้ของน้องเอก
เออก็เอาเอกไม่เอาไง ที่นงที่นอนยกเอาลงมาให้หมดเลย ถ้ามันมีกล่องโฟมมันดี เราก็เอากล่องโฟมใหญ่ๆตัดแล้ววางอ่ะมันจะไม่กระแทกไง บนหัว ไม่งั้นเดี๋ยวต้องหาอะไรมามัดอ่ะ
เต้นนี่แหละนี่บางเรื่องเต้น
ใช่ โอเคครับเดี๋ยวเราก็เดินทางเรื่อยๆนะเพื่อน ภาพมันก็จะสะเทือนสะเทือนนิดนึงนะเพื่อน <laughs> หัวเรามันไม่นิ่มเนาะ สงสัยต้องซื้อขาจับกล้องแบบ กันสั่นมาแล้วมั้งเพื่อน ช่วยได้เยอะนะ เดี๋ยวว่าน่าจะลองซื้อมานะ ใช้ขาขับจ้องแบบนั้นนะมันน่าจะ ช่วย ในการถ่ายวิดีโอเราน่าจะได้ ได้ในระดับหนึ่งนะเพื่อน สู้กันไปครับผมพอดีผมก็ได้เพื่อนมาช่วยเนาะอืม ช่วงนี้เนาะ เศรษฐกิจเราปีนี้นี่ถือว่าหนักนะ แล้วอีกหลายๆปีต่อไปคิดว่าน่าจะแย่นะครับผม นี่ไปแล้วก็จะเดินทางไป รอพอดีนะ แบบ วิ่งคานไปเรื่อยๆนะ อาจจะ ได้ รับงานพอดีนะเพื่อนๆ ช่วงนี้มันก็ เราออกมาช่วงนี้รถมันจะไม่ค่อยเยอะนะ รู้งี้วันนั้นไปเอาหางไปด้วยก็ดีแล้ว รถจอดทิ้งไว้นู่นก็ดีแล้ว เวลาที่วัดมาเอารถมารับเอาดีกว่า สา ตัดหัวไปเอาเครื่องเคนเครื่องอะไรนึกว่าจะ
น้องกวนไปเชียงรายไป ไปวิ่งงาน
เอารถโรลเลอร์ไป ขับรถไอ้ที่ว่าเขาเอาไปแม่สอดกันนะ รถสิบสองล้อนะ
นึกว่าไปวิ่งงานพี่แป๊ะมา
เปล่า ก็งานพี่แป๊ะนั่นแหละแต่ว่าไม่ได้ขับรถ ไม่ได้ขับหัวลากเราเอารถโรลเลอร์ขึ้นไปส่งไง เรามาลุ้นกันนะว่าวันนี้เราจะได้ไปไหนแต่ผมบอกแล้วตู้แม่สอดก็ได้นะ เอาตู้แม่สอดผมก็เอาเล่นตู้หนักนะเพื่อนๆไหนๆก็ได้ไปแล้วเอาตู้หนักไปเลย ตอนขึ้นเขาลงเขาเราก็ ค่อยๆขึ้นค่อยๆลงเอานะ พักเบรกพักอะไรไปเรื่อยเปื่อยไม่ต้องรีบ ถ้าเรารีบลงขึ้นลงไวมันก็มีความอันตรายนะเพื่อนนะ เพราะถ้าเราวิ่งตาม รอบเครื่องลงเรื่อยๆอย่างเงี้ยอุบัติเหตุถามว่ามันจะมีเกิดไหมมันก็มีแต่มันอาจจะน้อยนะเพื่อน แต่ถ้าเราขึ้นไวลงเร็วเนี่ยมันก็ความเสี่ยงมันก็มีเยอะนะครับ นี่เราก็จะขึ้นสะพานกลับรถ อันนี้ก็จะถ่ายได้ได้นานหน่อยนะเพราะเพื่อนๆเพราะว่ามันมีเป็นขาจับกล้องนะ หน้ารถนะ ปกติผมจะถ่ายแบบผมใช้มือถือเอานะครับผม วินาทีนี้ก็ต้องดิ้นกันไปแล้วครับเพื่อนๆงาน เดี๋ยวต้อง ไม่งั้นก็ต้องเอาไอ้เนี่ย สายรัดแหละมารัดไว้
ดิ้นแล้วโทรศัพท์มันต้องผ่อนมา ไม่เคยวัด
บอกแล้วก็แล้ว
เก็บเอา
สนใจเลย เราก็มารับรถอยู่นี่นะบอกทิ้งไว้นี่ เราช่วยขนาดนี้แล้วโห
เขาก็จะคิดว่าเรือเยอะหรือมั้ง วิ่งเที่ยวนึงเขาคิดว่าจะเรือเยอะหรือมั้ง
รถเราก็โล่งดีนะครับวันนี้ คืนนี้มีฝนตกมาอยู่นะ สนามเรานี่ก็แฉะอีกนะครับเพื่อนนะ ก็หลังจากนี้ถ้าผมลงไปวิ่ง ตู้แห้งแล้วก็คงยังไม่มีโอกาสได้ สอนเพื่อนๆขับรถแล้วนะ ก็ต้องน่าจะเป็นปีหน้าแล้วครับ ปีนี้ปีนี้ ไม่ไหวเลยนะเพื่อนนะ เพราะว่าเราวิ่งผลไม้เราไม่ได้ตังค์เก็บมาเลยเท่าไหร่ จอด รองานนานนี่ก็ลำบากนะครับเพื่อนๆ ช่วงนี้งานมัน บ้านเรานี่ก็ถือว่า แย่พอสมควรแล้วนะปีนี้ ใครสายป่านยาวก็ อยู่ได้สบายนะครับ ครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันบนมอเตอร์เวย์นะเพื่อน อันนี้เราก็วนขึ้น
เขาก็เหลือ
มอเตอร์เวย์นะเพื่อน
ที่ว่าห้าพันหกพัน
เออถ้ามันเหลือเที่ยวละห้าพันมันยังโอเคอยู่พูดถึงว่านะ ก็ลองไปดู รับแต่ตู้หนักมาเราเน้นเป็นตู้หนักเลย นี่ก็เหลือพอได้นั่นหน่อยนี่ก็ไม่นี่เท่าไหร่หรอกสีวัดก็เอาไป เพราะว่า วิ่งงานมันก็ต้องได้ตังค์มันก็วิ่งไม่ได้ตังค์ใครอยากจะมาวิ่งอ่ะใช่ไหมล่ะ แต่พูดถึงอย่างน้องมันก็ จริงแล้วมันที่จริงมันไม่น่าจะลำบากหรอกนะถ้ามันให้ต้านั่นหน่อยนะ
ใช่ใช่อยู่ อยู่
เดี๋ยวก็ ขึ้นมอเตอร์เวย์แล้วเพื่อนเดี๋ยวเราก็
ครับพี่
ออกเดิน
ไป ขึ้นตู้ไปไม่สอดวันนี้โอ้มันมันมันเหมือนกับเครื่องมัน เออเหมือนช่างกลน่ะเนาะมันอัตโนมัติของมันน่ะไอ้ช่วงเดินนี้มันจะเร่งเครื่องของมันเองเนาะ
เอามันมันก็ธรรมดาไง
อืม
ถามว่าล้อคันเร่งวิ่งหกนั้นนะคือเอาง่ายๆหกสิบห้าเจ็ดสิบเนี่ยคือมันประหยัดน้ำมัน
อืมนั่นแหละ
มันประหยัดแต่ว่า เราก็ต้องอึดด้วยไง เราต้องขับรถให้มันอึดด้วย
ใช่
เพราะว่า มันใช้เวลานาน รถพวกเนี้ย ถ้าวิ่งเลทนี้คือถามว่าโอมประหยัดอยู่ แต่ว่า เราอะ คือเราเราต้องโอเคอะ เออ พอออกจากนู่นนะห้าโมงเย็นน่ะ
อืมห้าโมงเย็นไม่จอดเลยแต่มาถึงไอ้ตรงอยุธยาที่เราจะเอ่อตรงเนี้ย
อ่า
มันจะตีหนึ่งกว่าแล้วนะตีหนึ่งครึ่งแล้วนะแต่ไม่ไม่จอดไง
เออเออ อ่าฮะ
ไปไปไปจนนั้น ประมาณตี เกือบตีสี่แหละ เข้า
เอาง่ายๆแล้วกัน
ข้างนอก
เราคิดเรายึดหลักแค่ถึงพิษณุโลกหกโมงเช้ายังไงก็ถึง
ใช่
ถ้าอยู่พิษณุโลกหกโมงเช้าอ่ะยังไงก็ถึง
แต่ แล้วก็ไปยาวเลย
ถึงหน้าด่านเชียงของเราก่อนห้าโมงเย็นอยู่แล้ว คือไม่ต้องคิดอะไรมากแล้ว ถึง ทำยังไงก็ได้ไม้ถึงพิษณุโลกหกโมงอ่ะ ถ้าถึงพิษณุโลกหกโมงได้ไงก็ ยังไงก็หวานแล้วแหละ
ยังไงก็ทัน
ยังไงก็ทันใช่ยังไงก็ทัน
เพราะนี่เคยตอนแต่ไปช่วยซ่อมรถตรงนั้น โอ้เกือบเที่ยงเนาะอยู่ตรงนั้นน่ะสิบโมง
อืม อืม
แล้วก็ไปซ่อม ไปซ่อมอีก เที่ยงละเกือบเที่ยงแล้วโอ้ทำไมเราไอ้ไอ้ตอนนั้นเหยียบอยู่เก้าสิบ
อือฮึ
ทันแต่ว่า คิดมาจากหลังสวนห้าโมงเย็นคิดว่าไม่ทันมาออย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 มา มันทันเฉยเลยไหม บ่ายสามครึ่งถึงละ ว่าจะเสียบไฟโอ้ไม่ได้เสียบแล้ว
ช่วงนี้ว่าเผื่อน่าจะเป็นตู้หนักนี่แหละ ดูทรงนะ ไอเราคิวที่ห้าเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่า มันยังไม่มีงานก็ ถ้าวิ่งงานทอยได้ก็เอาแม่งทอยก็ได้มั้งคิวที่ห้าเนี่ย ทอยใกล้ๆไง หางานตู้เปิดใกล้ๆนะ
เออถ้า มันใกล้นะมันบางทีมันยังไม่จบงานหรอกมันได้ไปเลยเด้อบอกไหม ที่นู่นคางานอยู่มันออกมาแล้วคิวอะ มันมองมัน มันคือคิวเรามันอยู่ตื้นนะมันมองไม่เห็นนะเหมือน เหมือนกับพงนอนอยู่คิวที่สอง โอ้รอแต่เมื่อวานเนี่ยพอพูดจบ เมื่อเช้าเมื่อนี่ก็ได้ยินมาไปแล้ว แต่ว่ามันไปอุตรดิตถ์
คือยังไงเราถ้าเราได้กลับแหลมแล้วยังไงเราก็ต้องวิ่งงานให้ได้ไง อย่างน้อยก็ให้เขาข้ามดีกว่าใช่ป่ะบอกเอาพอดี
ใช่
เออผมลาทำนู่นทำนี่แป๊บนึงนะ เพราะว่าเราได้ลงมาแล้วเราเสียค่าน้ำมันเสียค่านู่นค่านี่แล้วถ้าเราอยู่เนี่ยถามว่าใจจริงก็อยากจะวัดใจอยู่ตรงนี้นะ อือหือ กลัวแบบวัดวัดใจแล้วถ้าเกิดมันให้ตีเปล่านะเราตายเลยนะ เออ เพราะว่า ถ้ามันถ้าถ้ามันบอกตีเปล่าอ่ะมันจะพูดเลยใช่ป่ะเออถ้าเป็นตู้หนักก็บอกให้ถ้ามันบอกเป็นตู้หนักมันจะบอกให้เราเช็คตู้ใช่ไหมล่ะ อ่าเช็คตู้ลงกลุ่มมีแชท แต่ถ้าสั่งตีเปล่านะ คือมันก็อย่างว่าเลย ที่จริงมันน่าจะทำมานี่เนี่ยตรงเนี้ย ไม่เข้าก็ยังไงอยู่ ทางวัดด้วย ชอบ ส่ง ไปบ้านไง
เนาะ
เออ ไม่เข้าเนี่ย
อ๋อเอาส่งไปด้วย
มัน ส่งเลย ส่งตามที่อยู่เลย ใครชื่อครอบครองเอกสารตามที่อยู่ทะเบียนบ้านแล้ว
รถเปล่าว่าไงเข้าอ่ะ
เข้าดิ ไอ้ตรงนี้นี่แหละที่มีปัญหากันบ่อยๆนี่แหละแล้วก็ตรงนู้นอีกที่นึง ไอ้ที่ว่าเขาเถียงกันนี่แหละคลิปในคลิป TikTok ไอ้ตรงนี้นี่แหละ <laughs> นี่แหละ นี่เราก็ขึ้นบนถนนสายเอเชียนะเพื่อนวิ่ง ดูอะไรไปเรื่อยๆไปเปื่อยๆเนาะ นั่งคุยกันกับเพื่อนครับผม จริงมันไม่สมควรหรอกที่จริงมันจะอย่างนี้มันต้องมีไอ้นี่ ตัววัดข้างนอกเลยให้เขาเหยียบคันไหนขึ้นได้ก็ขึ้น คันไหนเข้าได้ก็ อันนี้ไป ตู้หนักก็เข้าช่างตู้เปล่าก็ปล่อยไหลออกไปข้างนอกเลย ได้ไปมังคุดสักเที่ยวด้วย ฮะ
ไหนนะ
บอกได้ไปมังคุดสักเที่ยวนะ
เออ
เราก็เดินทางกันไปเรื่อยๆนะเพื่อนนะ วิ่งเรื่อยๆครับเพื่อนยังไม่แจ้งงานมานะอืมเดี๋ยวถ้าเพื่อนแจ้งงานมาแล้วก็ได้ไป
ก่อนนะ
วิ่งแม่สอดหรือไปไหนเดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันนะเพื่อน นะครับเดี๋ยวเราก็เดินทางกันไปเรื่อยๆครับผม ครับผมเราก็เดินทางมาถึงเส้น บางปะกงเป็นที่เรียบร้อยนะเพื่อน <laughs> อันนี้ก็งาน มันมีแต่งาน ราคาที่แบบว่าเราไปแล้วมันไม่คุ้มนะเพื่อนก็เลยว่า เดี๋ยวจอดรออยู่ที่ ปั๊มน้ำมันพีทีรอก่อนนะครับรอดูตู้หนักนะครับ ไหนๆก็ไปทั้งทีเอาเป็นตู้หนักไปเลยนะถึงจะคุ้มหน่อยนะครับเพื่อน คุ้มกับน้ำมันหน่อย อย่างนี้ทางหลวงอะ มอไซค์สองคันน่าจะไล่แล้วครับ แหมรถไฟฟ้ารถไฟฟ้านะเพื่อนๆอ๋อน้ำเงินฝั่งนู้น อ๋อ ถ้าวิ่งงานใกล้ๆได้อยู่นะ
ได้
พูดถึงรถไฟฟ้าเนี่ย ถ้าคำนวณดีๆนะ
<laughs> นี่มันเอาหัวลาผมตาม เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะมี บอกระยะทางมองเสียบไฟมองอะไรมันดอกเดี๋ยวมันเริ่มพัฒนาไปเดี๋ยวก็ มันแพงๆไปเดี๋ยวก็มาแล้ว
ถ้าขนส่งเรามันกลายมาเป็นใช้ไฟฟ้านี่มันก็โอ้
เอาได้ชุดนั้นไปไหนแล้วไอ้ชุดลาววิ่งข้ามประเทศมาเอาทุเรียน
รถจีนนะนะ
เออ
โอ้มันก็มาทดสอบวิ่งไง มาทดสอบวิ่ง ว่าวิ่งแล้วเป็นยังไงอะไรยังไงเงี้ยนะ
มันจะไม่เหลืองตายแล้ว <laughs> มันวิ่งประเทศไทยก็เป็นสองวันสามวันนะจะไปวิ่งประเทศจีนอีกโอ้ มันจะบ่เหลืองตายวะคนน่ะ
เดือนหนึ่งเที่ยวเดียว
เออนั่นแหละ ได้ไปมันก็เหลืองตายวะ
เราวิ่งไปเรื่อยๆนะผมก็จะไปจอดกันอยู่ที่ปั๊มพีทีเขาเขียวก่อนนะเพื่อนนะ รอดูงานพวกนี้ เพราะว่ามัน ไปที่แหลมมันก็นี่เนาะเราจอดอยู่แถวนี้ก่อนดีกว่า เราไงค่อยว่ากันอีกรอบหนึ่ง ช่วงหน้าฝนเนี่ยทำใจนะครับ งานน้อย โดยโดยปกติทุเรียนมันก็ไม่เป็นอย่างนี้นะปีนี้ปีนี้ทุเรียนแย่ ทุเรียนนี่คือเยี่ยมแย่เลยนะ ผลผลิตออกน้อยของน้อยรถ ต่างคนก็ต่างแย่งของกันนะ งานก็ได้วิ่งกันไม่เท่าไหร่ก็หมดเลยนะเพื่อนๆ ครับเดี๋ยวเราก็เดินทางกันต่อนะเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ทีก็ ปั๊มพีทีน้ำมันเขาเขียวเลยครับผม ครับผมหลังจากที่เรามาจอด ปั๊มเมื่อวานนี้นะเพื่อนวันนี้เราก็ตู้ไป drop นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะมารับตู้ไป สมุทรสงครามกันนะครับผม ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่อง Profia สายบันเทิง Channel นะครับผม ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้รถทีมงานเถ้าแก่น้อยด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ